โปรแกรม ABGame นะครับสามารถที่จะดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ Thaiware นะครับโดยพิมพ์ค้นหานะครับ ABGame นะครับ เว็บไซต์ Thaiware ก็จะทำการค้นหาโปรแกรมให้นะครับ ก็จะมีเนี่ยครับโปรแกรม ABGame นะครับเราสามารถที่จะคลิกเข้าไปดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งจะมีด้วยกัน 3 ตัวก็คือ ABGame 1 นะครับ ABGame 2 แล้วก็ ABGame 3 นะครับ อย่างสมมติ ABGame 1 ก็คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมีคำอธิบายนะครับของตัวเกมนะครับ ซึ่งเกมในแต่ละชุดจะมีอยู่ด้วยกัน 6 เกมนะครับ มีด้วยกัน 6 เกม มี 3 ชุดนะครับ ก็รวมแล้วก็มี 18 เกมด้วยกันนะครับ ดาวน์โหลดนะครับ โดยคลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดนะครับ ต้องสังเกตดีๆ เพราะว่า โปรแกรม Thaiware จะมีปุ่มดาวน์โหลดหลายปุ่มนะครับ ซึ่งมันเป็นปุ่มลวงนะครับ แล้วก็จะมี ปุ่มดาวน์โหลดไฟล์จากลิงก์ด้านล่างนะครับ ก็ คลิกดาวน์โหลดนะครับ ตัวนี้ได้เลย นะครับ